ส่วนคุณเศรษฐาทวีสินประกาศนโยบายชัดเลยเมื่อวานนี้ถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีจะเติมเงินดิจิทัลให้กับคนอายุ 16 ปีขึ้นไปคนละ 10,000 บาทนั่นคือประกาศแจกเงิน 10,000 บาทให้กับคนไทยที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป คนละ 10,000 บาทแจกครั้งเดียวนะเพราะว่าเขาบอกว่าแจกแล้วก็ให้ใช้หมดภายใน 6 เดือน นะครับใช้ในรัศมีร้านค้าที่ไม่เกิน 4 กิโล ใช้หมดภายใน 6 เดือนเป็นเงินดิจิตอลผ่าน wallet นะครับแปลว่าเราไม่ได้รับเงินสดนะเขาจะโอนก็เป็นช่องทางที่เขาจะออกนโยบายเนี่ยแหละครับ ถามว่า คนละ 10,000 บาท อายุ 16 ปีขึ้นไปต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ เปรียบเทียบง่ายๆครับว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของการเลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมนี้มีทั้งหมด 52 ล้านนี่ตัวเลขกลมๆนะ 52 ล้านคนมีเศษนิดหน่อยแต่เตียว 52 ล้าน คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนับตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไป ทีนี้นับ 16 นับ 16 17 ก็หย่อนไป 2 ปี 16 ล้าน ถ้า 18 ล้านคน 52 ล้านถ้า 16 ล้านคนตีเสียว่า 55 ล้านคนละ 10,000 ต้องใช้เงิน 550,000 ล้าน คำถามที่ถูกถามก็คือเอามาจากไหน คำถามที่สองนี่คือสัญญาว่าจะให้ หาเสียงได้ไหมเขาก็ไปถามคุณจุรินทร์คุณจุรินทร์วันนี้บอกว่าไม่วิจารณ์นโยบายของพรรคอื่นเว้นแต่ว่าพรรคอื่นมาพาดพิงให้เสียหายถึงค่อยชี้แจง นะครับก็เป็นเครื่องหมายคำถามวันนี้ก็ไปถามคุณอนุทินชาญวีรกุลเหมือนกันคุณอนุทินบอกว่าไม่วิจารณ์เหมือนกันไม่วิจารณ์นะครับก็มาดูนโยบายของตัวเองแต่ก็คุณอนุทินก็พูดในลักษณะที่ มองว่านโยบายของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยก็จะเป็นนโยบายที่ คือเห็นหัวประชาชนนะครับต้องให้เกียรติประชาชนว่าเอาไปทำอะไร